สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้บ่าวแมสซี่นะครับผม อาในคลิปนี้ผมพามาเบิ่ง เอฟ เอฟ ซี เจ็ดศูนย์แปด นะครับรถสาธิตเอามาให้ลูกค้าลองนะครับ สายหวานมาท่าน สายหวานสายหวาน ปลูกอ้อยครับ ใส่ครับหางสีกำแพงแสน อันนี้คนใหม่ครับนะครับ อันนี้เพิ่นเพิ่งเปลี่ยนคนขับนะครับ มาเบิ่งพลังเทอร์โบครับ ตอนนี้เขาก็อยู่อำเภอเลิงนกท่านะครับคือเก่าละนะครับพี่น้อง สี่สูบเทอร์โบนะครับ สี่พันสี่ร้อย ซีซี นี่แหละครับ เอามาเบิ่งไหมว่าสั่นวังหันว่าท่านใดอันนี้ เหยียบ เหยียบ เออ อันนี้ปลูกให้สองครับ สายหวานครับเสียงโบนิ่มๆครับผม อันนี้เป็นร่องหาซิปนะครับร่องคู่หาซิปเครื่องปลูกของสีกำแพงแสนครับ เสียงโบหวานๆครับพี่น้อง ปั๊มเดิมโปโบเดิมครับ โบได้โม่ได้แต่งนะครับ แต่ว่าก็ แห้งคือเก่านะครับ แรงบิดสูงในรอบเครื่องต่ำครับผม เอกลักษณ์ของเพิ่นกับไถเบาเข้าลึก Massey Ferguson นั่นแหละครับพี่น้องคือเก่าล่ะครับ สิบสองเกียร์เดินหน้าสิบสองเกียร์ถอยหลังนี่แหละครับ นี่แหละตัวตึงนะครับตอนนี้ อ่ะเฮามาเบิ่งมุมนี้ครับ เสียงนี่แบบหวานๆเลยครับถึกใจวัยรุ่นขนาด มานิ่งๆครับ สู่ได้อีกเนาะบาดนี้ มาฐาน เอา มาเบิ่งกันยาวๆนะครับผมพี่น้องมื้อนี้ อ่า สาธิตการปลูกอ้อยนะครับผม กับรถไถแมสซี่กับเครื่องปลูกสีกำแพงแสนนะครับ เพิ่นก็อาจสิบ่ทันได้คุ้นรถไอ้คุ้นรถปานใดนะครับ อันนี้ปลูกให้สองครับรอบเครื่องน่าจะอยู่ประมาณเก้าร้อยครับ นิ่มๆเลยครับนี่ เสียงโบ ความลึกก็อยู่ประมาณ สามสิบเซนนะครับประมาณนี้น่าจะได้ครับ มาเบิ่งบันท้ายของเพิ่นครับบัดนี้ โอ้จวดอยู่เลยครับนี่ ย่างน้ำกับเกือบสิบท่านคือกันล่ะครับ สุดรอครับ สี่เจ็ดศูนย์แปด เอาบ่รู้ว่าคลองใดเป็นคลองใดล่ะครับบาดนี้ <coughs> คนละแถวว่าซั่นเพิ่นว่า มาเหยียบ โอ้เบิ่งท่านี่ครับบาดนี้ อาจสิมีลมเขาได้จักหน่อยนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ดีไซน์ก็สบายสบายเลยแหละครับ กับเจ้า สี่เจ็ดศูนย์แปด ของเฮา ปลูกตื่นโพดนี่ ผู้ใดมักก็อย่าลืมครับ คือเก่ากดไลค์กดแชร์ครับผม เสียงนี้ได้ใจอีหลีครับพี่น้อง ครับเพื่อนๆก็บ่เมื่อยแล้วแบบนี้ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งทางหน้าครับบัดนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งทางหน้ากัน เอามาเบิ่งมุมนี้กันครับบัดนี้ คันหน้านี่เป็นคันหน้าของคาร์โลนะครับ มาแล้วครับ มาแบบนิ่มๆเนิบๆนะครับผม เอาผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมอ่า เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ